คุณรู้ไหม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้ คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง แต่ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจของคุณ มันคือพลังของจิตใต้สำนึกที่กำลังสั่งให้ชีวิตคุณเป็นแบบนี้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คลิปนี้จะพาคุณไปเจอความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ความคิด ที่อาจเปลี่ยนความจริงทั้งชีวิตคุณได้ หลายคนเชื่อว่า ความคิดคือพลัง และกฎแรงดึงดูดจะนำสิ่งที่คุณคิดมาสู่ชีวิต แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ กฎแรงดึงดูดไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ แต่มันตอบสนองสิ่งที่คุณเชื่อลึกๆภายในใจ นั่นแหละค่ะ คือบทบาทของจิตใต้สำนึก ส่วนลึกในใจที่คุณอาจไม่เคยได้ยินเสียงมันเลย แต่มันคือผู้กำหนดเส้นทางชีวิตทั้งหมดของคุณ คุณอาจพูดว่า ฉันอยากมีความสุข แต่ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่า ฉันไม่คู่ควรกับความสุข พลังที่คุณส่งออกไปจะไม่ใช่ความสุข แต่คือความกลัวที่จะไม่ได้รับมัน คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจพื้นที่ลึกที่สุดในใจคุณ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเปลี่ยนความจริงทั้งชีวิตได้ เพราะเมื่อคุณเข้าใจภาษาของจิตใต้สำนึก คุณจะไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอกอีกต่อไป คุณจะรู้วิธีสร้างความจริงใหม่จากภายในจิตใจของคุณเอง จิตใต้สำนึกคืออะไร คุณคงเคยได้ยินคำว่า จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก แต่ไม่เคยเข้าใจจริงๆ ว่ามันต่างกันยังไง หรือสำคัญแค่ไหนกับชีวิตของคุณ ลองนึกภาพสมองของคุณคล้ายภูเขาน้ำแข็ง มีส่วนยอดที่โผล่พ้นน้ำ นั่นคือจิตสำนึก มีแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของจิตทั้งหมด ส่วนใต้น้ำอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่มองไม่เห็น นั่นแหละคือจิตใต้สำนึก ซึ่งมันคือพลังที่กำลังสั่งการชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา จิตสำนึก conscious mind คือส่วนของสมองที่คุณรับรู้ได้ในขณะนี้ คือเสียงในหัวที่คุณคิด การตัดสินใจ การวางแผน หรือการใช้เหตุผล เวลาคุณตั้งเป้าหมายว่า ปีนี้ฉันจะลดน้ำหนัก หรือฉันจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง คนที่พูดแบบนี้คือจิตสำนึก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณกลับเริ่มผัดวันประกันพรุ่ง เบื่อ ไม่มั่นใจ หรือถอดใจกลางทาง นี่แหละคือช่วงที่จิตใต้สำนึกเข้ามาควบคุม จิตใต้สำนึก subconscious mind คือระบบอัตโนมัติของสมอง มันเก็บข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่คุณเกิด เสียงที่ได้ยิน ภาพที่เห็น คำพูดที่พ่อแม่พูด ความรู้สึกที่เคยเจ็บปวด ความกลัว ความรัก ความคาดหวัง ทุกสิ่งถูกบันทึกไว้เหมือนฐานข้อมูลชีวิต สิ่งเหล่านี้กลายเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่จิตใต้สำนึกใช้ตัดสินว่า อะไรปลอดภัย และอะไรอันตรายสำหรับคุณ เช่น ถ้าในวัยเด็ก คุณพยายามพูดความคิดเห็นของตัวเอง แล้วถูกดุว่า อย่าพูดมาก จิตใต้สำนึกจะบันทึกทันทีว่า การพูดเท่ากับอันตราย พอโตขึ้น เวลาคุณต้องพูดต่อหน้าคนอื่น คุณจะรู้สึกกลัว สั่น หรือพูดไม่ออก ทั้งที่จิตสำนึกของคุณรู้ดีว่ามันไม่ได้อันตราย แต่ว่าจิตใต้สำนึกยังคงทำงานตามโปรแกรมเก่า หน้าที่ของจิตใต้สำนึกคือปกป้องคุณจากความรู้สึกที่มันเคยเชื่อว่าเป็นอันตราย มันไม่ได้แยกแยะว่า ตอนนี้คุณโตแล้ว หรือสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว มันเพียงแค่ทำงานเพื่อรักษาความคุ้นเคย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แม้รู้ว่ามันไม่ดี ตัวอย่างเช่น คุณรู้ว่าควรออกกำลังกาย แต่ก็เลื่อนทุกวัน รู้ว่าควรเปลี่ยนงาน แต่ก็ไม่กล้า รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ดี แต่ก็ยังอยู่ เพราะจิตใต้สำนึกรู้สึกปลอดภัยในสิ่งที่คุ้นเคยมากกว่าในสิ่งใหม่ จิตใต้สำนึกไม่ใช่เหตุผล แต่มันคือความเคยชิน และมันเชื่อสิ่งที่คุณเห็นและรู้สึกซ้ำๆ มากกว่าสิ่งที่คุณพูดแค่ครั้งเดียว พูดอีกอย่างคือ จิตสำนึกคือคนขับรถที่คอยบอกทาง แต่จิตใต้สำนึกคือระบบอัตโนมัติของรถ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนโปรแกรมในระบบ รถจะขับกลับไปเส้นทางเดิมทุกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจตรรกะ แต่มันเข้าใจภาพและอารมณ์ เวลาคุณรู้สึกกลัว มันจะจดจำภาพและความรู้สึกนั้นไว้ และเมื่อใดที่สถานการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้น มันจะส่งสัญญาณเตือนให้คุณถอย นั่นคือเหตุผลว่าทำไม บางคนกลัวความล้มเหลว ทั้งที่ยังไม่เคยลอง หรือบางคนกลัวจะประสบความสำเร็จ เพราะเคยถูกสอนว่า อย่าหยิ่ง อย่าเด่นเกินคนอื่น ดังนั้นหากคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณต้องเริ่มจากการรู้จักจิตใต้สำนึกของตัวเองก่อน คุณต้องกล้าถามว่า ตอนนี้ฉันกำลังเชื่ออะไรอยู่ โปรแกรมในใจฉันมาจากใคร มันยังจำเป็นกับชีวิตฉันตอนนี้ไหม เพราะเมื่อคุณรู้ว่า ความคิด ความกลัว และพฤติกรรมบางอย่าง มันไม่ได้เป็นตัวคุณจริง ๆ แต่มันเป็นโปรแกรมที่ถูกติดตั้งมา คุณจะเริ่มมีอำนาจในการเลือก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกจิตใต้สำนึก เพื่อสร้างความจริงใหม่ในชีวิต จำไว้ค่ะ คุณไม่ต้องสู้กับจิตใต้สำนึก คุณเพียงแค่ต้องเข้าใจมัน และเรียนรู้วิธีพูดกับมันด้วยภาษาแห่งภาพและความรู้สึก เมื่อคุณเข้าใจจิตใต้สำนึก คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่รอให้คุณสั่งงานมันอย่างถูกวิธี ทีนี้เรามาดูว่ากฎแรงดึงดูดทำงานอย่างไรกันบ้าง เมื่อคุณพูดถึงกฎแรงดึงดูด หลายคนมักเข้าใจว่าแค่คิดในสิ่งที่อยากได้ แล้วจักรวาลจะมอบให้ แต่ในความเป็นจริง กฎนี้ลึกซึ้งกว่านั้นมาก จักรวาลไม่ได้ตอบสนองคำพูดหรือความตั้งใจของคุณ แต่มันตอบสนองพลังสั่นสะเทือน หรือ frequency ที่คุณส่งออกไปในทุกขณะ แล้วพลังสั่นสะเทือนนี้มาจากไหน คำตอบคือ มาจากความรู้สึกที่อยู่ลึกในจิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณพูดว่า ฉันอยากรวย แต่ลึกๆในใจคุณรู้สึกว่ามันยากจัง จักรวาลจะไม่ได้ยินคำว่าอยากรวย แต่มันจะรับรู้ถึงความรู้สึกของความยากและความขาด จากนั้นมันจะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาหาคุณในรูปแบบของประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกขาดมากขึ้น กฎแรงดึงดูดไม่ได้เลือกข้างว่าดีหรือไม่ดี มันเพียงแค่สะท้อนสิ่งที่คุณเป็นในแต่ละขณะ คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่มีพลังเดียวกับคุณเข้ามาในชีวิต ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนสิ่งที่ดึงดูดเข้ามา คุณต้องเริ่มเปลี่ยนพลังความรู้สึกภายในก่อน หลายคนพยายามฝืนคิดบวก แต่ในใจยังรู้สึกกลัว พยายามพูดคำยืนยันว่า ฉันมีค่า แต่ในใจกลับไม่เชื่อเลย สิ่งที่จักรวาลตอบสนองคือ สิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด กฎแรงดึงดูดทำงานเหมือนกระจกค่ะ ถ้าคุณยิ้ม มันก็สะท้อนรอยยิ้มกลับมา แต่ถ้าคุณหน้าบึ้งแล้วไปโกรธกระจกว่าทำไมไม่ยิ้มกลับ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวัน คุณบ่นว่าชีวิตไม่ดี ทั้งที่จริงๆแล้วภาพสะท้อนมาจากพลังในใจคุณเอง อีกมุมหนึ่งที่สำคัญคือ พลังของความขอบคุณ ความขอบคุณคือคลื่นพลังงานที่สูงมากในจักรวาล เวลาที่คุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ แม้จะเล็กน้อย คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันมีอยู่แล้ว และกฎแรงดึงดูดจะตอบกลับว่า งั้นฉันจะให้เธอมีมากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่ไม่ร่ำรวย แต่ดูมีความสุขมาก เพราะพวกเขาอยู่ในพลังของความพอใจและขอบคุณ และจักรวาลก็ส่งสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีแบบนั้นกลับมาเรื่อยๆ จำไว้นะคะ คุณไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในขณะนั้น ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ความรัก และความสำเร็จ อย่ามองหาแค่สิ่งเหล่านั้นภายนอก แต่จงเริ่มรู้สึกเหมือนมันเป็นจริงแล้วภายในใจ เพราะเมื่อพลังในใจคุณเปลี่ยน โลกใบนอกทั้งใบก็จะต้องเปลี่ยนตาม ทีนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าจิตใต้สำนึกคือผู้ควบคุมชีวิต และกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านพลังความรู้สึก คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วคุณจะเปลี่ยนโปรแกรมเก่า และปลูกโปรแกรมใหม่ได้อย่างไร คำตอบคือ คุณต้องเริ่มจากการเป็นเจ้าของจิตของตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้มันทำงานอัตโนมัติไปตามความเชื่อเดิมๆ ขั้นที่ หนึ่ง ตระหนักรู้ awareness ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการเห็น คุณต้องมองเห็นว่าโปรแกรมเก่าที่จิตใต้สำนึกใช้คืออะไร ลองสังเกตตัวเองเวลามีบางสิ่งเกิดขึ้น เช่น เมื่อมีคนชม คุณรู้สึกเชื่อจริงไหมว่าคุณคู่ควร เมื่อเห็นคนประสบความสำเร็จ คุณรู้สึกยินดีหรือแอบอิจฉา เวลาพลาด คุณด่าตัวเองหรือให้กำลังใจตัวเอง คำตอบของคำถามเหล่านี้คือเสียงของจิตใต้สำนึกที่คุณไม่เคยฟังมาก่อน การรู้ตัวว่า อ๋อ ฉันกำลังเชื่อแบบนี้อยู่นี่เอง คือก้าวแรกของการปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ขั้นที่ สอง ปลดปล่อยโปรแกรมเดิม Release คุณไม่สามารถเขียนโปรแกรมใหม่ได้ หากพื้นที่เดิมยังเต็มไปด้วยของเก่า สิ่งที่ควรทำคือ ยอมรับและให้อภัย ให้อภัยคนที่เคยทำร้าย ให้อภัยสถานการณ์ที่เคยเจ็บปวด และที่สำคัญที่สุด ให้อภัยตัวเอง การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการคืนพลังชีวิตกลับมาที่ตัวคุณเอง เมื่อคุณยอมปล่อยอดีต คุณกำลังคืนพื้นที่ให้จิตใต้สำนึกพร้อมสำหรับโปรแกรมใหม่ ขั้นที่ สาม สร้างภาพใหม่ visualization จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจคำสั่งแบบเหตุผล แต่มันเข้าใจภาพและอารมณ์ ก่อนนอนและหลังตื่นนอน คือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดมากที่สุด ลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพชีวิตที่คุณต้องการ อย่ามองภาพนั้นเหมือนหนัง แต่จงรู้สึกว่าคุณอยู่ในฉากนั้นจริง ๆ เช่น ถ้าคุณอยากมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ให้เห็นภาพตัวเองกำลังยิ้มกับทีมงาน ลูกค้ามีความสุข รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง รู้สึกถึงความภาคภูมิใจ ความขอบคุณ และความมั่นคงภายใน นั่นคือภาษาที่จิตใต้สำนึกเข้าใจ ความรู้สึกจริงในขณะนั้น ขั้นที่ สี่ ยืนยันตัวตนใหม่ affirmations คำยืนยันไม่ใช่แค่คำพูดซ้ำๆ แต่คือการปลูกความรู้สึกใหม่ลงไปในใจ อย่าพูดแบบท่องจำ เช่น ฉันจะรวย หรือฉันจะมีความสุข เพราะคำว่าจะคือการบอกว่าตอนนี้คุณยังไม่มี ให้พูดในรูปปัจจุบัน เช่น ฉันรู้สึกมั่นคงในความมั่งคั่งของฉัน ฉันเปิดใจรับพลังของความรักและโอกาสดีๆ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีทุกอย่างในชีวิตนี้ พูดพร้อมรู้สึกถึงความจริงของคำพูดนั้น เพราะจิตใต้สำนึกจะเชื่อในความรู้สึกมากกว่าคำพูด ขั้นที่ ห้า ปล่อยวาง let go นี่คือขั้นตอนที่หลายคนพลาด เพราะหลังจากคุณฝึกจินตนาการ และพูดคำยืนยัน คุณมักจะรอผล แต่การรอในใจคือสัญญาณของความขาด มันคือการบอกจักรวาลว่าฉันยังไม่มี แทนที่จะรอให้คุณใช้ชีวิตเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคนที่คุณอยากเป็นจะทำในวันนี้ นั่นคือพลังของความสอดคล้อง alignment และเมื่อพลังภายในกับการกระทำภายนอกสอดคล้องกัน ความจริงใหม่ก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นโดยไม่ต้องฝืน สุดท้ายนี้ การเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ ไม่ใช่เรื่องของการพยายาม แต่มันคือการปรับพลังให้คุณกลับมาสอดคล้องกับความจริงที่สูงกว่าจำไว้นะคะ คุณไม่ต้องกลายเป็นใคร คุณเพียงแค่กลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริง ที่เต็มไปด้วยพลัง ความรักและความสมบูรณ์อยู่แล้ว และเมื่อคุณรู้สึกเชื่อแบบนั้นอย่างแท้จริง กฎแรงดึงดูดจะไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นธรรมชาติของคุณที่ดึงดูดทุกสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความสัมพันธ์ หรือความท้าทาย ทั้งหมดล้วนเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณเอง จิตใต้สำนึกไม่ได้เลือกว่าคุณจะมีชีวิตดีหรือร้าย มันเพียงทำหน้าที่สร้างความจริงให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณคู่ควร เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนความจริงภายนอก คุณต้องเริ่มจากเปลี่ยนภายใน อย่าลืมว่าพลังของความคิดไม่ได้อยู่ที่การคิดให้มาก แต่อยู่ที่พลังความรู้สึกที่คุณใส่เข้าไปในความคิดนั้น เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี เมื่อคุณให้อภัยอดีต เมื่อคุณมองตัวเองด้วยความรักแทนการตำหนิ จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มเปิดใจรับโปรแกรมใหม่อย่างช้าๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความจริงใหม่ที่จะปรากฏในโลกของคุณ จงเชื่อเถอะค่ะว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างจำกัด คุณเกิดมาเพื่อสร้าง สัมผัส และดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยพลังจากภายใน เพราะท้ายที่สุดแล้ว คุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่คุณคือผู้สร้างโชคชะตาด้วยพลังของจิตใต้สำนึกของคุณเอง ทุกความจริงในชีวิตเริ่มต้นจากความคิดหนึ่งเดียว แล้ววันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความคิดนั้นใหม่อีกครั้ง